โอ้ยดอกนี้ 8,600 สวยๆครับมาอีกครับไหลต่อนั่นแหละโอ้โหสวยครับ900คูณ6ไปโอ้โห 1,800 ฮะ มาอีกนะฮะโอ้โหนะครับ720 บาทไปนะครับโอ้โหดอกนี้นะครับไหลสวยๆเลยนะครับ 11,460 บาทครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ channel นะครับ PRO SLOT นั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมกาเนชานะฮะในค่าย pg slot นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะวันนี้นะครับก็มีทุนอยู่ที่ 1022 บาทนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้นะครับทุน 10,000 บาทนะครับไม่ซื้อด้วยนะฮะเดี๋ยวปั่นเองเลยนะครับนะเดี๋ยวปั่นไปเองเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะปั้นกำไรได้หรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวขึ้นไป เอา bet 50 bet 100 200เอา bet ละ100ก่อนละกันนะครับเปิดเทอร์โบไปด้วยนะครับ auto สัก30รอบไปนะฮะ มา ไม่ซื้อนะวันนี้นะครับย้ำเลยว่าไม่ซื้อนะฮะ อุ้ยดอกนี้375สวยๆมานะครับ เปิดหัวมา 1,500 บาทนะครับผม นะค่อนข้างแจ่มอยู่ โอ้ยนะครับ นะ โอ้โหนะครับได้ตัวแพงด้วยนะ แต่ก็ไม่ไหลนะฮะเพื่อนๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ก็นิ่งอยู่นะครับโอ้โห จะมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ ต้องลุ้นกันดูนะ มา170ไปโอ้โหวัว นะครับโคตรเสียดาย ไปต่อเรื่อยๆฮะ ตัว K นะฮะ scatter นะฮะจะมาหรือเปล่านะฮะ ทุน 10,000 นะครับตอนนี้ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะเพื่อนๆนะครับไม่ได้ลงเยอะนะครับ นะใช้ประมาณตอนนี้ถ้าถามว่าขาดทุนไหมก็ยังนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมาอีก800โอ้โหมาอีกฮะ สวยๆเลยเพื่อนๆ 2,135 นะตอนนี้กำไรประมาณ 1,000 บาทแล้ว นะครับกดไปเรื่อยๆครับ นะกดเองไปเลยนะฮะ ขึ้นมาขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวจัด bet หนักเลยไหม นะครับจัด bet หนักไปเลยนะฮะเอาอีกสัก30รอบไป มา bet 200ครับรอบนี้ นะครับโอ้โหดอกนี้ 2,400 ครับเพื่อนๆเอาได้อยู่นะ โอ้ 2,440 บาทครับผม ไปกันต่อนะฮะโอ้โหได้อีกแล้วนะฮะ ก็ได้โอ้ไม่ได้นะฮะโอ้ยดอกนี้ได้อยู่ มา กดต่อกดต่อนะฮะตอนนี้คือเอากำไรปั่นนะเพื่อนๆนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ทุนตัวเองปั่นนะครับผม นะ bet 200 บาทเนี่ย ถ้าได้เข้า free spin นี่คือแบบคุ้มเลยแหละ เอ้า เข้าเฉย โอ้โหนะครับ โอ้โหโคตรพีคนะฮะโอ้โหพูดถึงเข้าเลยอ่ะ มานะครับ bet 200ด้วยทุกคน มาดูกันนะฮะว่าวันนี้จะบวกหรือเปล่านะครับเพื่อน โอเค โอ้โหเหลือ4รอบนะฮะมีโอกาสปะเนี่ย โอ้ยดอกนี้ 8,600 สวยๆครับมาอีกครับไหลต่อนั่นแหละโอ้โหสวยครับ900คูณ6ไปโอ้โห 1,800 ฮะ มาอีกนะฮะโอ้โหนะครับ720 บาทไปนะครับโอ้โหดอกนี้นะครับไหลสวยๆเลยนะครับ 11,460 บาทครับเพื่อนๆ ไปอีกฮะ ยังเหลือกันอยู่นะฮะ2รอบนะฮะ โอ้โหนะครับ โคตรดีนะครับ พูดถึงก็มาเลยเพื่อนๆนะพูดถึงก็เข้าให้เลยอ่ะนะครับ free spin นะครับน้องๆนะ 12,480 บาทนะครับเพื่อนๆมา เดี๋ยว ลด bet ไหม ตอนนี้ผมมีกำไรประมาณ 14,000 เนาะเดี๋ยวผมขึ้น bet 400นะฮะผมเล่นทุนสักให้เหลือสัก 20,000 นะฮะ นะให้เหลือ 20,000 แล้วผมเลิกเลยนะฮะมา คือเอาเศษ 4,000 ที่มีอ่ะมาเล่นต่อนะครับ อย่างน้อยถ้าเหลือ 20,000 ผมก็เหลือกำไรประมาณ 11,000 นะครับเพื่อนๆนะแต่ถ้าให้ดีนะครับเล่นได้ผมแนะนำว่าให้เลิกดีกว่านะครับ เดี๋ยว ผมว่าเหลือ 3,000 นี้ผมซื้อเลยดีกว่า 3,000 เนาะซื้อเลยแล้วกันนะครับ 3,000 บาทนะฮะมา รอบนี้ซื้อ 3,000 นั่นเพื่อนนะครับเอากำไรซื้อนะฮะ เดี๋ยวมารุ้นกันนะครับว่ารอบนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ โอ้ยนะครับเปิดหัวมาสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะมาอีกไหมนะฮะ เสียดายนะครับเกมนี้ถ้าแบบตัวคูณมันล็อกไว้เนาะโอ้โหน่าจะได้คุ้มกว่านี้เพื่อนๆเป็นเกมที่ลายค่อนข้างดีนะครับไหลลงนี่แบบดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียคือวาย ตัวคูณมันไม่ล็อกไว้นั่นเองนะครับ นะ มาเหลือ3รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้น่าจะขาดทุนว่ะ น่าจะขาดทุนว่ะเอ้ยเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่ะ เฮ้ยมาฮะ นั่นแหละครับ48ป่ะ โอ้โหนะครับสวยๆนะครับ912 บาทนะฮะ มารอบสุดท้ายแล้ว ยังได้อยู่เอ้านะครับโอเคนะครับก็จบไปที่ 1,230 บาทครับเพื่อนๆโอเคนะครับตอนนี้นะครับทุน 10,000 บาทนะครับได้กำไรมา 11,252 บาทแล้วนะครับนะก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับเพื่อนๆหากใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ